โอ้ โอ้ ขับรถไถเองเลยครับ โอ้ ครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ เรามาอยู่กับทีมงานเสี่ยสุนทุนเยอะนะครับผม โอ้โห นี่คือเราเทจากนี้ แล้วไปถมมาจากโน้นหรือแบบไหนเราก็ไม่รู้เนาะ โอ้ ขับรถไถเองเลยครับ ทีมงานคุณภาพ โอ้โห สุดจัด สุดจัด โอ้ อันนี้ก็จะมิกกี้เมาส์ครับ มีงานได้งานครับ วิ่งกับเสี่ยสุน นู่น อีกคันหนึ่งจมอยู่ข้างใน โอ้โห ฝนก็ละลืมนะครับ ฝนไม่หยุดเลย ฝนปรอยๆ ครับ สู้กันไปครับผม แต่รู้สึกว่ามันเริ่มจะบางๆ แล้วแหละ ไป แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่ มันก็เทดัน เทดันไปเรื่อยๆ เนาะ แต่นี้ฝนมันตก มันละลืมมาเรื่อย แล้วก็ดินเปียกไปเรื่อย โอ้โหดูสิครับ <laughs> หาย เละตุ้มเป๊ะเลย มีแต่น้ำ เป็นไง ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ครับ
ได้กี่เที่ยวแล้ว
7-8 เที่ยวเอง
ฮะ
7-8 เที่ยวเอง
เอ๋พูดจริงๆ
จริงครับ
8 เที่ยวแล้ว
ครับ
ได้เยอะแท้ ขนาดฝนตกนะเนี่ยถ้าฝนไม่ตกนี่จะขนาดไหนนี่
ไหน 14
โอ้ ได้คนละ8แล้วครับ
มาหลังมาก่อนก็ผมมัวแต่ทำใดไง
เขาถมไปไหนนี่ถมหมดเลยบ่เนี่ย
ทำถนน
ฮะ
จุดหมายอยู่นู่น
จุดหมายอยู่ไหนอ่ะอ๋อติดสระเนี่ยบ่ ที่ถมอยู่ติดสระ ถมมานี่ อ๋อแต่ถ้ามันเหลือยังไงให้มันเหลือข้างหน้า ใช่ไหม
ครับก็เขาจะเอาถึงนู่นเลยเนาะ
โอ้
กี่วันนี่ถึงนู่น
เออ โอ้ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เจ้ามิกกี้เมาส์นี่จะถอยถึงไหน <laughs> อุ้ย เอา <laughs> คือต้องดันเปิดก่อนนะครับ พอเราดันเปิดได้ทีนี้ก็ มันก็ จะถอยเข้าไปได้ลึกเนาะ ถอยเข้าไปได้ลึกหน่อย โอ้ยถอนหายใจทำไม ฝนมันหยุดตกแล้ว หรือมันจะมาอีก
อะไรจะเมื่อยเนาะไอ้เนี่ยฮะ อู้นูสิโอ้กว่า
<laughs> งานหน้าฝนมันอย่างนี้แหละใจเย็นๆงานหน้าฝนใจร้อนไม่ได้
บอกว่าไอ้ด่านไหนมันไปมันนี่มันมากองกันเอะแงะอยู่ตรงนี้มันก็ล้วมอยู่นี่แหละ
<laughs>
ไอ้ลูกดูดิหนวดมันไปทำไมน่ะนะ
ใจเย็นใจเย็น ไอ้นั่นเขาไปรถเปล่าป่ะ
ไม่รู้
ไปรถเปล่า
นี่แต่ระดับอาจารย์
เขาจะไปแล้วเขาจะไปกลับรถแล้วก็วิ่งมา
หนูไปกลับป่าอ้อยหนูมันทะลุมันมีทางเส้นนู่นอยู่นู่นนะเราให้มันทะลุไปนู่นเลยนะ
<laughs> แล้ว โอ
ไอ้ฝนโปรย้ปลายอย่างเงี้ยเอาหัวมุดไปโอ้ตาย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 
ยังเอาหัวมุดเข้าไปนะ
เอ้ย
เดี๋ยวจอดเติมน้ำมันก่อน แล้วจะให้เทยังหรือว่าไปลากคันนู้นออกก่อน
เดี๋ยวไปลาออกก่อน
ลากออกก่อนอ่ะมาให้มา
นี่มันถ้ามันไม่ตกแล้วก็ทีนี้มันก็
ดินมันก็แห้งเนาะ ดินมันก็แห้งมันก็เทปาดลงไปเรื่อย
เดี๋ยวก็ปาดลงนี่ปาดลงนี่ให้มันกว้างหน่อยให้มันพอนี่นะ
แต่หนูไปเทนู่นบ่ใกล้สระนู่นบ่
นู่นนู่นนู่นใกล้สระนู่นนะ
ใกล้สระแล้วก็เทมานี่
เมื่อวานนี่ทำทางว่าจะไปข้างล่างได้แล้วนี่นะ
<laughs> ฝนตกก่อนบ่
ตก ฝนตกเลยเปลี่ยนแผนว่าจะปูนี่ไป
ปูไปเรื่อย
เอาลูกรังมาลงทุนเอาลูกรังมานั่นนี่ลูกรังเที่ยวละพันนะ
เรียวละพันเนาะเอามาปูทางเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
เอามาเท เพื่องานนี้ นี่เมียฝรั่งนะทำไมเมียฝรั่งไม่ลงทุนให้นะนี่นะ
ใช่ไหมสวยไหมสวยไหมล่ะ
นะ
สวยไหม <laughs> สวยไหมเราเออ
ตายตาย ไอเรามัวแต่ไปติวเข้มไอ้ไมโคร
อ๋อแมคโครทำไมต้องติวเข้ม
มานี่ มาสเน่กองรำกันอยู่นี่
ปกติแมคโครเขาไม่ต้องติวเข้มนะ เขาตักใส่รถอย่างเดียวไม่ต้องติวเข้มเขาดอก
เดี๋ยววันไหนไม่ได้วิ่งงานก็ต้องมาประชุมกันหน่อยละ ต้องสอนคอร์ส
<laughs> ประชุมนี่หมดเยอะนะประชุมนี่
เปิดประชุม
เบียร์ไม่ต่ำกว่า
เดี๋ยวไปลากไอ้ดูรถเอ้ยไปเอามัดโซ่ไปลากมา
8-90 ขวดนั่นแหละ ไหนโซ่อ่ะ โอ้โซ่โซ่
ลูกให้ก็ไปเตรียมอยู่โน่นนี่จะมาอยู่อะไรนี่
<laughs> โอ้ยยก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  โอ้ เอาจะมาได้ไม่ได้ครับ เอาดันมาเลย ดันส่งอย่างเดียวเอา แล้วรถก็ไม่กล้าเหยียบด้วย มาก็ลงหลุมอยู่เหมือนเดิม แทนที่จะพุ่งสักหน่อย ต้องทำทางก่อนครับ โอ้ ได้ขนาดนี้แล้วก็ไปไม่ได้แล้วนี่ มาก็ติดคานติดอะไรหมด โอ้ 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 โอ้